สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับในคลิปนี้ผมจะพาไปฟังข่าวเรื่องนี้กันนะครับในขณะนี้นายฮุนเซนนะครับซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาสูงสุดของกัมพูชานะครับได้เดินทางไปที่ประเทศเวียดนามประมาณสัก สองถึงสาม วันแล้วนะครับซึ่งไปร่วมงานวันชาติของทางเวียดนามนะครับแล้วก็ณเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่านายฮุนเซนนะครับได้มีการเข้าไปพูดคุยนะครับคือเหมือนกับไปลักษณะไปตะอวยอะไรกับทางเวียดนามนอกจากนี้แล้วนายฮุนเซนน่าจะต้องเข้าไปพูดคุยอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่มีผลประโยชน์นะครับร่วมกันหรือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาด้วยอีกอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับพูดได้เลยว่าเป็นการจูบปากระหว่างเขมรนะครับกับชาวเวียดนามซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้มีเรื่องที่ค่อนข้างทะเลาะเบาะแว้งกันพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของแนวชายแดนที่กัมพูชาเองก็มีแนวชายแดนติดกับเวียดนามแล้วเราก็จะเห็นเรื่องราวบ่อยครั้งในเรื่องของการที่จะทะเลาะกันชาวบ้านพระทหารต่างๆเนี่ยเข้ามาประจันหน้ากันแล้วก็มีการขับไล่กันเนื่องจากว่าพื้นที่แนวชายแดนของทางกัมพูชาและเวียดนามนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เป็นรอยต่อผืนแผ่นดินเดียวกันไม่ได้เป็นลักษณะหน้าผาสูงชันเหมือนอย่างประเทศไทยหรือว่ามีสันปันน้ำเหมือนอย่างประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เขาเข้าปะทะกันเนี่ยเขาจะเข้าปะทะกันในพื้นที่ราบเลยทันทีจากการที่เราเคยเห็นคลิปกันมาก่อนนะทีเนี้ยการที่ทางฮุนเซนได้ไปเยือนที่ประเทศเวียดนามนั้นเขามีผลประโยชน์อะไรบ้างที่จะไปพูดคุยกันจากข่าวนี้นะครับผมได้ข่าวมาจาก อาร์ เอฟ เอ ของทางกัมพูชานะครับที่กล่าวถึงการเยี่ยมเยือนนะครับเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเขมรกับเวียดนามเอาไว้ดังนี้นะครับฮุนเซนประธานพรรคประชาชนกัมพูชาแล้วก็ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามประกาศความมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพรรคให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นระหว่างคนรุ่นใหม่กับทั้งสองพรรคนะครับฮุนเซนประธานพรรคประชาชนกัมพูชาได้เข้าพบหารือผู้นำระดับสูงของเวียดนามหลายท่านอันได้แก่โตลัมเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเจินทันเหมินประธานรัฐสภาเวียดนามแล้วก็ฟาร์มหมีจิงนายกรัฐมนตรีเวียดนามนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพรรคและระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในช่วงเวลาที่เขาและก็คณะผู้แทนระดับสูงได้เดินทางเข้าร่วมเฉลิมฉลองวันชาติของเวียดนามครบรอบ แปดสิบ ปีที่กรุงฮานอยระหว่างวันที่ หนึ่ง และ สอง กันยายนที่ผ่านมานะครับตามข้อมูลจากเพจ Facebook ของฮุนเซนในการประชุมโตลัมประธานพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามฮุนเซนมองว่าการที่เวียดนามได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สอง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชในภูมิภาคและทั่วโลก และความสัมพันธ์อันดีระหว่างพรรคประชาชนกัมพูชาและก็พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามที่กลายเป็นแกนหลักที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเติบโตเช่นกัน ด้านโตลัมได้กล่าวว่าการที่ฮุนเซนมาร่วมในวันชาติของเวียดนามสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งระหว่างกัมพูชาและก็เวียดนาม และเขายังเรียกร้องให้ผู้นำและเจ้าหน้าที่ของทั้งสองพรรคยังคงแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันและก็เชื่อมโยงเยาวชนของทั้งสองพรรคให้มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ มุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่าเกี่ยวกับประเด็นนี้ อุมสอมอานอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคกู้ชาติกัมพูชา มีความเห็นว่าสาเหตุที่ประธานพรรคการเมืองของกัมพูชา แล้วก็ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยยังคงมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้สืบทอดอำนาจให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าฮุนเซนต้องการให้เวียดนามช่วยสนับสนุนการบริหารประเทศของตระกูลฮุนโดยแลกกับการที่ฮุนเซนจะยังคงให้สถานะทางกฎหมายแก่ชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาอุนสมอานนะครับได้กล่าวว่าเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างพรรคสองพรรคนั้นแข็งแกร่งขึ้นเวียดนามก็จะยึดดินแดนของกัมพูชาไปอีกอย่างแน่นอนเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เวียดนามได้หนุนหลังให้ฮุนเซนมีอำนาจมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เวียดนามจะบอกให้กัมพูชาให้สัญชาติแก่ชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาให้บัตรที่พักอาศัยถาวรแก่ชาวเวียดนามแล้วก็ให้ชาวเวียดนามในพื้นที่นั้นได้มีที่ดินแล้วก็บ้านเพื่ออาศัยอยู่ในกัมพูชาการที่ฮุนเซนและผู้นำเวียดนามแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในขณะนี้เกิดขึ้นในขณะที่กัมพูชากำลังมีข้อพิพาทกับไทยเจียทีริศนะครับโฆษกพรรคประชาชนกัมพูชาได้กล่าวในงานแถลงข่าวฟาหมิงจินนายกรัฐมนตรีเวียดนามได้บอกกับฮุนเซนว่าเวียดนามจะยังคงทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิมในฐานะประธานอาเซียนคนตัดไปเพื่อผลักดันให้การปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชามีประสิทธิภาพจนกว่าสถานการณ์ชายแดนของทั้งสองประเทศจะกลับคืนสู่ภาวะปกติ อันนี้คือข่าวจาก อาร์ เอฟ เอ นะครับ ทีนี้ถ้าเรามองในลักษณะของเราเองนะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่าฮุนเซนเนี่ยได้เข้าไปสานสัมพันธไมตรีกับทางนายกรัฐมนตรีของเวียดนามนะครับ จริงๆเนี่ยเพื่อการช่วยเหลือต่างๆของฮุนเซนเองนะครับ ทั้งในเรื่องของส่วนตัว เห็นว่าในข่าวนี้บอกว่าในเรื่องของการสนับสนุนตระกูลฮุนนะครับ ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆก็ตามแต่ แต่ทีเนี้ยในเนื้อข่าวนี้ยังบอกอีกว่าเป็นเหมือนกับการแลกนะครับ กับการที่ชาวเวียดนามเนี่ยได้ฮุบที่ดินบริเวณชายแดนของกัมพูชาที่มันติดอยู่กับเวียดนามในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยและปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกจากพื้นที่ถึงเราถึงได้เห็นเหตุการณ์นะครับ การที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยปะทะกันในเรื่องของเขตแดนอยู่เสมอ ไม่ต่างกันกับในลักษณะที่เราทะเลาะกันในเรื่องของ กัมพูชาและไทยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าทางเวียดนามเองเขาก็ได้มายึดเอาพื้นที่จำนวนหนึ่งของกัมพูชาเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยปลูกสร้างบ้านเรือนแล้วก็อยู่กันมาเนิ่นนานเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับพูดคุยกันว่าอยากให้ชาวเวียดนามกลุ่มนั้นเนี่ยได้สัญชาติกัมพูชาไปด้วยนะครับไม่รู้จะเอาไปทำไมในเรื่องนี้ต่อมานะครับผมจะขอพูดถึงความร่วมมือระหว่างกัมพูชาแล้วก็รัฐบาลเวียดนามนะครับซึ่งในช่วงของต้นปีนะครับก็คือตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองประเทศมีความร่วมมืออะไรกันบ้างหรือเปล่านะในด้านของการค้าและเศรษฐกิจนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยได้ตกลงที่จะยกระดับความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อบรรลุเป้าหมายมูลค่าการค้าขายรวมทั้งสิ้นประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ในอนาคตอันใกล้นี้โดยมีการหารือและก็ลงนามข้อตกลงเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวแล้วนะครับไม่รู้ว่าใครจะซื้อขายกับใครหรือว่า ใครจะมีพันธะในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างไรนะครับแต่จากที่เราเคยสัมผัสกับกัมพูชามาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทางกัมพูชาเองมากกว่าที่จะต้องมีการนำเข้าสินค้าต่างๆนะครับจากทางเวียดนามแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็คงต้องรับการส่งออกจากกัมพูชาจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็มาผลิตของต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะขายให้กับทางกัมพูชากลับไปเหมือนเดิมนะข้อตกลงในการค้าพิเศษนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของกัมพูชาแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของทางเวียดนามได้มีการลงนามในข้อตกลงส่งเสริมการค้าทวิภาคีสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็คือมีการตกลงค้าขายกันนั่นแหละระหว่างสองประเทศนะภายใต้ข้อตกลงนี้กัมพูชาได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรในอัตรา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสินค้าส่งออกไปยังเวียดนามจำนวน ยี่สิบแปด รายการซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและก็เนื้อสัตว์ก็คือพูดง่ายๆว่ามีการทำข้อตกลงกันแล้วก็กัมพูชาหรือเขมรเนี่ยจะขายสินค้าให้กับทางเวียดนาม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องไม่มีภาษีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับตามข้อตกลงนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการส่งออกสินค้าของกัมพูชาและกระตุ้นให้ผู้ผลิตกัมพูชาพัฒนาคุณภาพสินค้าเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันการค้าด้วยนะครับการค้าตามแนวชายแดนเนี่ยมีความพยายามที่จะส่งเสริมให้มีการค้าตามแนวชายแดนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็และแก้ไขปัญหาอุปสรรคทางการค้าที่ยังคงมีอยู่นะครับก็คือมีการค้าระหว่างชายแดนอย่างเช่นการ ส่งคอนเทนเนอร์เข้าไปนะครับส่งรถเข้าไปตามแนวชายแดนเข้าออกเนี่ยอย่าให้มันมีปัญหากันในเรื่องของความสัมพันธ์และการเมืองนะครับยังคงเป็นไปในในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการเยือนเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธไมตรีในระดับสูงอย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนสิงหาคมปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด อดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานวุฒิสภาได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีประกาศอิสรภาพเอกราชของทางเวียดนามนะครับซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระดับผู้นำแล้วก็ทั้งสองประเทศได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันภายใต้กรอบอาเซียนเพื่อรักษาสันติภาพและก็เสถียรภาพในภูมิภาครวมถึงการสนับสนุนจุดยืนของกันและกันในประเด็นสำคัญต่างๆนะครับการป้องกันแล้วก็การป้องกันประเทศนะในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เองนะครับพลเอกวงปิเซนเสนาธิการใหญ่ของกองทัพกัมพูชาเนี่ยได้ให้การต้อนรับพลเอกเหงียนเตินเกืองเสนาธิการใหญ่ของกองทัพประชาชนเวียดนามเพื่อหารือแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ด้านกลาโหมทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะเดินหน้าประสานงานแล้วก็ปฏิบัติตามความเข้าใจร่วมของผู้นำระดับสูงเกี่ยวกับความร่วมมือทางด้านการทหารรวมถึงการแลกเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาการและก็นายทหารรุ่นใหม่เพื่อเสริมสร้างความไว้วางใจและความเข้าใจอันดีต่อกันคือในส่วนนี้เนี่ยถ้าจะแปลความหมายโดยสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการทหารโดยเฉพาะสำคัญอย่างยิ่งก็คือทหารกัมพูชาจะถูกส่งไปเรียนรู้กลยุทธ์เทคโนโลยีเทคนิคต่างๆนะครับกับทหารเวียดนามนะพูดง่ายๆว่าไปฝึกกับเวียดนามนั่นแหละแต่เอาทหารของทางกัมพูชาเนี่ยไปเรียนนะไม่ใช่ให้ทางเวียดนามเนี่ยมาเรียนกับทางกัมพูชาเพราะว่าการทหารของทางกัมพูชามันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับรบก็แพ้เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะสามารถเพิ่มศักยภาพทางทหารให้กับทางกัมพูชาได้เนี่ยก็ต้องส่งทหารรุ่นใหม่ๆของทางกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นหน่วย บี เอช คิว นะครับผมเชื่อว่าหน่วย บี เอช คิว เนี่ยส่วนหนึ่งก็เรียนมาจากทางเวียดนามนี่แหละแล้วก็พวกทหารที่มีศักยภาพสูงๆอย่างนาวิกโยธินนะครับหรือว่าพวกฝึกหน่วยรบพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถเขมรเองเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างหลักสูตรเพื่อตัวเองได้นะครับจะต้องไปเรียนตามประเทศต่างๆอย่างเช่นแต่ก่อนนี้ก็เคยเข้ามาเรียนในไทยนะครับแต่พอมีปัญหากับไทยเนี่ยก็ต้องไปเรียนกับเวียดนามแล้วก็ไปเรียนกับอินโดนีเซียล่าสุดก็มีปัญหากับอินโดนีเซียก็ต้องล้มเลิกไปนะครับแต่ตอนนี้เหมือนมีการฟื้นความสัมพันธ์นั้นขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่จะเอาทหารของทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยเข้าไปเรียนมาใหม่นะครับแล้วก็เวียดนามด้วยแล้วนอกจากนี้ยังมีการที่อยากจะขอหลักสูตรนะครับจากทางสหรัฐอเมริกาด้วยอีกต่างหากนะตามที่เราเคยได้ยินข่าวแล้วก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามดูว่าเขมรเนี่ยจะมีการขยับขยายเชื่อมความสัมพันธไมตรีกับประเทศใดๆอีกบ้างนะครับนอกเหนือจากที่เราทราบข่าวกันดีอยู่แล้วนะเอออันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ส่วนหนึ่งนะครับระหว่างกัมพูชากับเวียดนามที่บางครั้งก็ดูเหมือนจะทะเลาะกันนะครับในบางครั้งก็มีความแน่นแฟ้นกันอยู่ใน ระดับผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าทั้งสองประเทศนี้จะมีความสัมพันธ์เป็นเช่นไรต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับเรื่องราวนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาได้อย่างเต็มที่ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ